เอาละฮะ ก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องคุณทาโร่กันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมได้เล่นเป็น Charlotte jungle นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัว Charlotte jungle ของผมเนี่ยมันจะ work หรือว่าไหวหรือเปล่า <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเลย Charlotte นะครับ แต่ว่าเหมือนผมได้เล่น offlane อะที่แรก แต่ทีนี้เพื่อนเราแบบหลุดนะครับ แล้วเลือกตัวไม่ทันนะ ก็เลยไปไปมาก็ได้ jungle เฉยเลยนะครับ เราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวตีฟ้าก่อนเลยนะครับ เพื่อเล่นได้ตรงนั้น อาจจะไม่ได้แนะนำ Charlotte อะไรนะครับ เพราะว่าคือผมไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยแม่นนะครับ น่าเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่น่าไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่ ทีมเราอาจจะต้องมากดฟอร์เรนก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเถียงตัวมังกรนะ เอ่อ แบบนี้น่าจะไม่ได้มังกรนะครับ เอ้ย อาจจะได้นะ เพราะว่าเขาเจ็บ เขาเจ็บนะครับ ทันหรือเปล่า แต่ jungle เขาเจ็บอะเฮ้ย ผมเข้าไปไม่ได้อะ ได้แล้ว ได้แล้ว เขาน่าจะพยายามลำออกนะครับ โอเค พอดีกว่า พอดีกว่า เฮ้ย โจโจ๊กเราเดือดเกิน ตอนนี้ผมเล่นยากด้วยนะเนี่ย เจอพวกฟอเรน เจอเอลสุนะครับ ยังมาเจอนี่ด้วยนะ ลอเรียวนะครับ ไม่ชอบเลยนะ เฮ้ย แต่ สู้น่าจะสู้ยากไปอ่ะ ผมว่านะ แต่ม้าเขาไปด้านบนแล้วนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
การเงินยังไม่ตาม การเงินยังไม่ตาม แต่ว่า สกอร์ตามเยอะอยู่ เฮ้ยแทง skill ไม่โดนเลย
ที่เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โหไม่พอ เพื่อนเราไม่ลงไม่ลงด้วยนะ จริงๆถ้าลงน่าจะเล่นไหวอยู่นะครับ ได้ลำอีกนิดนึงน่าจะได้เก็บ อาจจะคิดว่าเราแบบเล่นต่อไม่ได้แล้วมั้งก็เลยไม่ลง อ๋อกดลงไม่ได้นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ดีมาก ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย โถไม่ได้ฟาเรมา ตะกอตีตื้นกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เงินเยอะอยู่ ปล่อย skill ไปไหนวะเมื่อกี้ auto เฮ้ยเล่นได้นะ แต่อาจจะต้องดึงนิดหน่อยนะครับ อ่า ดอกไม่โดนละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค ได้อยู่นะครับ โหแต่เกือบตายเหมือนกันนะ
ที่เหลือน้อยแล้ว
เฮ้ยผมฝืน dark ได้ปะ เพราะว่าตัว Charlotte มันดูดเลือดได้ตบ เขาอาจจะมากันล่างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกบมาวะ ไม่เสี่ยงแล้วกันนะครับ ขอเดินออกมาก่อนนะ <laughs> รีเลยแล้วกันนะครับ อันตรายไป อ่า เมื่อกี้ผมจะไปตี dark แหละ แต่ทาชิเราเล่นด้านล่างไง ทีนี้ผมกลัวว่าเขาจะลงมากันแล้วเดินผ่านเราอย่างเงี้ยเราซวยนะ ทีมเรามีปัญหาอะไรกันเนี่ย <laughs> เฮ้ยโจ๊กเราเอาเรื่องว่ะ หลังจาก พลาดตายตัวแรกนี่เอาเรื่องยาวเลยนะ เขาได้ dark ไปแล้วนะครับ ผมจะไปเอามังกรทันไหมเนี่ย โอ้ดัน skill ไม่โดน โอเคได้อยู่นะครับ เมื่อกี้ skill ไม่โดน ต้องเอา dark นะ dark ตัวนี้ได้เปรียบนะครับ
Creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเคเรียบร้อยสวย ต้องงั้นแหละเพื่อน เดี๋ยวเก็บดาวไว้ก่อนแล้วกัน ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ Charlotte มันก็หาเงินช้าเหมือนกันเนาะ มันเคลื่อนที่ช้า มันไม่ได้แบบเหมือนนาคอสอะ <laughs> ช่วงนี้ได้นาคอสเยอะมาก เดี๋ยวมาเซิร์งอยู่นะครับ มาอันตีไปแล้ว เล่นได้นะ เกี่ยวถึงอยู่นะครับ ดึงออกมา ดึงออกมานิดนึง เฮ้ย ผมไม่ได้ดู dark เลยว่ะ เอ้า เวน เฮ้ย กบกบกบ โอ้ นัว นัวจัด ต้องเคลียร์แท็บมาเนี่ย <laughs> ทุกคนเดินทิ้งแท็บกันหมด ไม่ได้ดู dark เลย โฟกัสไฟเมื่อกี้ ใจเย็นวัยรุ่น พอไปเล่นนาคอสเยอะอะแล้วมันใช้ map เล่นอะพอมาเล่นตัวที่มันนัว fight นัว fight แบบเนี้ยผมเล่นไม่ค่อยถูกละ <laughs> เฮ้ยระวังกบฟิกเล่นนะ เฮ้ยโอ้โห skill ไม่โดน โหแย่จัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกต้องออกก่อนอะ แย่จัด เกือบตายไหมต่อ skill ไม่โดน โหแล้วฟอเรนไหลปะนะ โอเคสจวตได้อยู่ เอ้ยไม่ใช่สจวต ไออิกกี้เมื่อกี้ แล้วผมเล่นไงวะเนี่ย เหลือใครอะเหลือสามเหรอ โหยากแหละ เอา dark กันปะวะ ใช่จริงด้วย อ๋อไม่ได้เอาไม่ได้เอามาแท็บเฉยๆนะ ซีเนียลใกล้มี ulti นะครับเดี๋ยวผมอาจจะดึงลึกนิดนึงนะ เฮ้ยเพื่อเราจบบิ๊กผังอุ้ย เดี๋ยวผมอาจจะต้องดึงนิดนึงอ่ะ โอเคทีเนียลรับสวยมาก โอ้มีฟอเรนมาอีกทำไงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น อะไรวะเนี่ยโคตรหนัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเพื่อน <laughs> ผมจุกเล่นกับฟอเรนอยู่นะ ดึงจังหวะนะครับเพื่อเราได้ดันต่อนะ ยังไงสิ บนก็เข้านะครับกดดันได้นะกดดันได้เฮ้ยโอ้โหกบ กบเพนี้เอาจัดเลยว่ะ อยู่ๆมาฟิกรวบ เมื่อกี้ถ้ามีคนต่อ skill หรือฟอเรนรู้รู้มือนะเรียบร้อย สจวตไม่รอดว่ะ ไม่เป็นไรครับทำสวยแล้วเพื่อน เกมอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดลิ้นเลิ้นไปหมดแล้ว ทุกคนถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ให้รู้ไว้นะว่าลนนะ อ้าว object ยากมากเลยนะ Charlotte โหเพื่อน แต่จริงๆตัวเราฆ่าฟอเรนยากมากเลย แล้วฟอเรนเอาจัด โอ้ ตัวเรามันไม่ใช่แบบ damage หนักๆทีเดียวไงฟอเรนมันลำเรื่อยๆอะ เคลียร์ได้ปะเคลียร์ได้นะ ตัวเราแอบล้วงยากมากด้วยนะครับ อาจจะโดนเนลสุเซตหย่อยาวได้เลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกบจะรวบนะ อันตีแล้วนะครับ เคลียร์ได้อยู่นะ ใจเย็นๆนะครับก๊อตจะเกิด เราไม่มีตัว speed ด้วยอะถ้า speed แล้วโดนกบปิดมาก็ ก็หนียากนะ speed ไปก็สู้ฟอเรนยากด้วย ไม่น่าเสี่ยงเล่นนะ เฮ้ย แต่อันเนี้ยพอได้นะครับ น่าจะได้นะ สวยเลย แล้วฟอเรนจะเอาหูแล้ว งามไส้ แล้วฟอเรนเอาจริง อุ้ย แล้วโดนแบบนี้ครับ ถอยดิรออะไรอะ <laughs> ตีเนียวอย่านะเว้ย โอ้ตีเนียวรอดยากว่ะ งามไส้แล้วไง เอาไงล่ะทีเนี้ย เอาไงล่ะทีเนี้ย จำนวนคนพอๆกันนะ ประเด็นคือตัดเลือดไม่มีนะครับ ทาชิมีอยู่อะ ได้อยู่ ไม่อยากให้โยสุได้บัฟแดงเลยอะ เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน อุ้ย สถานการณ์มันเครียดจังอ่ะ โอ้โห สวยละ บังให้หน่อย โอเค ต้องฝืนเล่นปะเนี่ย โอ้เราสจวตโดนอะ ไม่ได้ว่ะอย่างเงี้ย ต้องเปลี่ยนเป็นเกิดว่ะ มันไม่มีคนฆ่าฟาเรนอะจริงๆ แบบ มันไม่มีจริงๆอะ ฟาเรนแบบเป็นมอดบอสแมปเลยนะ แล้วต้องฝืนแย่งด้วยนะครับ เพราะว่ามันแบบมีโอกาสจะแย่งได้ไง มันมีโอกาสจะแย่งได้ไง แล้วมันแย่งได้ไง แค่นั้นแหละ คนไทย ไปลุย จบบ้าน ดีนะตัดสินใจถูก ผมไปรำซื้อให้ได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โหนึกว่าลากหมด เอ้าเชี่ยเอ้ย ทำอะไรของผมวะเนี่ย งามไส้ ม้าเกิดอะแต่ตีป้อมน่าจะแตกนะ ลืมไปว่าไอ้ skill ไอ้อะไรวะ <laughs> skill ลอเรียวอ่ะมันมี damage นะ ulti อะ วงมันระเบิด เรียบร้อยเลยผม ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการเล่น Charlotte solo rank <laughs> อันตราย แต่ว่าก็ ชนะมาได้นะคะแนนที่ห้า ทำอะไรยากมากเลยตอนเนี้ย เราต้องเล่นไปตามจังหวะเกมนะครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เวลาเล่นเนาะ แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านะ จริงๆ ตอนนี้มันไม่เหมาะกับ Charlotte ในตำแหน่ง jungle เลย <laughs> แต่จำเป็นนะครับ ต้องเล่นอะไรประมาณเนี้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วย แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย